สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับ พบกับเจียดเวลาหาสุขกันอีกแล้วนะครับ คุณเจตสุภาโพธิมิมพานนท์แห่ง Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยครับ ประเด็นวันนี้ที่จะคุยกันคุณไก่ตั้งหัวข้อว่าผิดประเด็น
อืม
ประเด็นอะไรที่เราผิดกันครับ
ก็ประเด็นที่เรา พูดกันในเรื่องพระพุทธศาสนา มันจริงๆมันเกิดจากความ ซนของพี่เองอะนะคะที่ใช้คำว่าผิดประเด็นเพราะว่า
ครับ
ตลกดีอะบางทีเราก็ได้ยินไม่ต้องคนธรรมดาหรอกแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะหรือความประพฤติของ คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนในบ้านเรา
ครับ
เช่นบอกว่าให้ทำความดีไว้เยอะๆนะอะไรอย่างนี้ซึ่งพี่จะพูดบ่อยเป็นเสบียงเอออย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็
อืมเป็นเสบียงส่งไปชาติหน้าอะไรเงี้ยฮะเกิดมาชาติหน้าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ฮะ
ใช่จ้ะพวกนี้เป็นต้นก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เข้าใจประเด็นของพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
เวลาเราพูดเนี่ยมันก็ต้องแยกประเด็นนิดนึงว่าถ้าเราจะ อยากเป็นคนคนดีเป็นคนที่มีคุณงามความดีแล้วก็จะได้รับผลดีในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ไม่ได้ผิดอะไรตรงไหน
อืม ครับ
แต่ที่พี่ใช้คำว่าผิดประเด็นเนี่ยหมายความว่าพอเราเอามันมาผสมกับความเป็นวิชาการในทางพระพุทธศาสนาปุ๊บ
ครับ
แล้วเราอ้างว่ามันเป็นพระพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
มันไม่ค่อยจะถูกประเด็นนักพี่ก็เลยใช้คำว่าผิดประเด็น
พูดอีกอย่างว่าการคิดแบบนั้นที่คุณไก่ว่าอยากเป็นคนดีทำความดีสะสมบุญบารมี
จะ
ไม่ใช่พุทธศาสนา
เป็นพระพุทธศาสนาในลักษณะที่เป็น
อย่างนั้นไหม
เขาเรียกอะไรทางผ่าน
อ๋อแต่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดเนี่ย
คือ ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดคือถ้าพี่อาจจะไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดเอายกสูงสุดเลยล่ะว่าคือนิพพาน
ครับ อืม ครับ ครับ
สิ่งที่พูดเนี่ยในเรื่องการทำความดีการรักษาศีลการเป็นคนดีในหลายๆเรื่องหรือการสะสมบุญบารมีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่วัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเข้าใจหลักหรือเปล่าว่าทำเพื่ออะไร
ฮะ ครับ ครับ อืม อ๋อ
เอออย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่แอดทำคุณงามความดี
ครับ ครับ
สั่งสมบุญบารมีเพื่อที่จะได้เป็นทางสะดวก
อื
ในการที่จะไปถึงจุดที่สูงสุดคือนิพพาน
ม ครับที่เหมือนกำลังสร้างแพต่อแพ
เออใช่ใช่อย่างนั้นจ้ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราจะกลายเป็นว่าทำไมถึงผิดประเด็น
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม ครับ ครับ อ่า
เพราะประเด็นของพุทธศาสนาเนี่ยคือไม่กลับมาเกิดอีก
ครับ
อ่าแต่ถ้าเราจะสร้างบารมีเพื่อที่เรากลับมาแล้วเราจะได้รับผลบุญกุศลที่ดี
ฮะ ก็แปลว่ายังกลับมาเกิดอีก
เรายังกลับมาเกิดอีกอันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาแตกต่างจากศาสนาโบราณเดิมๆของอินเดียเขา
ครับ อืม ครับ
ที่ว่าถ้ากลับมาเกิดต้องกลับมาดีนะ
ครับ
และถ้าสมมุติไม่กลับมาเกิดต้องไปอยู่กับใครสักคนหนึ่งบนข้างบน
ครับ
คือใครสักคนเนี่ยไม่ใช่คนเป็นคนก็ได้
อืม
อาจจะเป็นจิตวิญญาณอาจจะเป็นความเป็นใหญ่ที่สุดเป็น supreme being อ่ะคืออะไรก็ไม่รู้ล่ะอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
สมมุติว่าเราเรียกว่า supreme being แล้วกัน เอสบี
ครับ
เราจะไปอยู่ในส่วนหนึ่งของ เอส บี ถูกรับไปอยู่
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสนาโบราณเพราะว่าศาสนาเนี่ยมันเกิดจากความคิดของคนในสังคมแต่ละสังคมว่าตัวเราในฐานะคนเนี่ยเราเกิดมายังไงแล้วหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า
อืม ครับ อืม ครับ
พระพุทธเจ้าก็มาปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ว่าไม่ใช่เรานะ
ที่เขามีมาอยู่ก่อนแล้วนะ
ใช่จ้ะ
ในครั้งนั้น
มาปฏิเสธหมดเลยว่าไม่ใช่เรานะ
ครับ ครับ
เราไม่มีตัวตนนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำดีเรากลับมาเกิดนะ
ครับ
ทำดีก็กลับมาเกิดทำไม่ดีก็กลับมาเกิดแต่จะเกิดที่ไหน
อืม อืม
ถามว่าอันนี้เนี่ยเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนาไหมเป็น
ครับ
แต่เป็นในลักษณะของการเล่าเรื่อง ว่าถ้ายูไม่ทำแบบนี้ มันก็จะไปกลายเป็นว่ากลับมาเกิดอีกแต่ถ้าทำแบบนี้แบบนี้ของพี่ก็คือการที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือการประพฤติพรหมจรรย์
ครับ ครับ
ก็จะไม่กลับมาเกิดอีก
อ๋อ
โดยที่พี่เนี่ยเอาตัวอย่างมาจากสิ่งที่คนคุยกันในสังคม
ครับ
หรือจากที่เขามีการนำเสนอทางด้านพระพุทธศาสนาซึ่งทั้งจริงและไม่จริงพี่ก็เลยบอกว่าเป็นความซนของพี่ที่พี่บอก
ครับ
เอ้ยนี่มันพูดสลับกันนี่หรือบางทีก็พูดปนกันนี่หรือบางทีก็แยกไม่ออกนี่อันไหนเป็นพระพุทธศาสนาอันไหนเป็นความเชื่อโบราณ
อืม ครับ ครับ
จ้ะ
ก่อนเข้าประเด็นที่ถูกต้องคือการประประพฤติพรหมจรรย์ที่วันนี้พี่ไก่อยากจะยกมาคุย
อืม จ้ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงประเด็นอีกนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วอุ้ยฉันจะไม่ทำบุญทำทานทำกุศลก็ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม
ยังต้องทำอยู่แต่ทำในลักษณะที่เป็นทางผ่านไปสู่เป้าหมายสูงสุด
ใช่จ้ะ
นะครับ
คือเราพูดกันเนี่ยเราพูดแค่เพียงว่าเราชี้ประเด็น
ครับ
ว่ามันผิดประเด็นแต่เราไม่ได้บอกคุณทำอย่างนั้นนะคุณทำผิดนะคุณทำอย่างนั้นนะคุณกลับมาเกิดนะ
อืม อ่า ครับ
คือจะกลับมาเกิดก็ได้มันเรื่องของคุณเราไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่กำลังพูดว่าให้เข้าใจประเด็นซะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำกุศลเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำโดยที่ไม่มีเป้าหมายการกลับมาเกิดอีก
ครับ ครับ ครับ
คือไม่ได้สั่งสมบุญบารมีแต่ทำเพื่อเป็นทางผ่านตามที่พี่แอดพูดเมื่อกี้นี้ก็ตามแต่สิ่งที่จะได้รับในฐานะที่เรายังเป็นมนุษย์หรือยังเป็นสัตว์โลกที่ต้องกลับมาเกิดอีกมันได้รับอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
ถึงไม่มีความตั้งใจว่าฉันจะกลับมาเกิด
ครับ
ถึงสมมุติว่าพี่ทำทานไปแล้วพี่ก็โอ้ฉันปฏิบัติฉันเจริญสติสัมปชัญญะฉันให้ทานไปเพราะว่าฉันเห็นว่าฉันควรจะให้
ครับ
พี่ไม่มีความคาดหวังว่าฉันให้ทานไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตาม แต่พี่อาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เพราะไอ้ความที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่ผลของการทำทานเนี่ยมันสมบูรณ์มันครบถ้วน
ครับ อืม ครับ
มันก็จะส่งผลมาเพราะว่าที่พี่เคยพูดไงว่าเราในฐานะเป็นสัตว์โลกเนี่ยเราเหมือนภาชนะชนิดหนึ่งที่พร้อมจะรองรับทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราแต่มันอยู่ที่เหตุปัจจัยที่เราทำเนี่ยมันพร้อมที่จะรับหรือไม่
ครับ อืม ครับ
ประเด็นก็คือว่ามันผิดประเด็นตรงที่ว่าเราทำเพราะเราไม่เข้าใจประเด็น
อืมประเด็นซ้อนประเด็นนิดนึงนะฮะอ่าแต่ผมเข้าประเด็นวันนี้เลยประพฤติพรหมจรรย์
อ่า ประเด็นซ้อนประเด็น ค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
ประพฤติพรหมจรรย์ก็แปลว่าที่จริงพี่พูดไปแล้วก็คือการทำให้จิต ไม่คาดหวังนี่ภาษาพี่นะ
ครับ อืม
ไม่คาดหวังว่าเราเนี่ยจะได้รับผลอะไร
ครับ
กลับมาในชีวิตถ้าเราคาดหวังก็แสดงว่าเราไม่ได้ประพฤติ
ครับ
อยู่ในหนทางของความประเสริฐ
อ๋อ
คือคำว่าพรหมจรรย์เนี่ยท่านแปลว่าเป็นหนทางแห่งความประเสริฐ
ครับ ครับ
การเดินบนหนทางเส้นนี้เป็นหนทางแห่งความประเสริฐทีนี้พอคำว่าประเสริฐเนี่ยพี่แอดมันก็จะมีมิติของความวิเศษเลิศเลอ
อืม ครับแล้วก็ดูสูงดูไปถึงลำบากยากคงจะไม่ถึงอะไรอย่างนั้นไหมฮะ
เออใช่จ้ะ
คือความคิดของคนก็จะเป็นอย่างนั้น
เป็นความคิดของคนเพราะนั้นเราต้องเข้าใจดีๆว่าคำว่าประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยหมายความว่าเดินไปในทางที่จะไม่ต้องกลับมาเดินอีกนี่ภาษาของพี่
ครับ ครับ อ่า
คือไปแล้วไปเลยก็คือคำสูงสูงคือนิพพานเป็นคำที่สูงสุด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาอธิบายกันนะว่านิพพานแปลว่าอะไรนิพพานมีหรือเปล่าเป็นอนัตตาเป็นอัตตาอะไรไม่เอาปวดหัวไม่ต้องมาเถียง
อืม ฮะ ครับไม่ต้องเถียงกันตรงนั้น ครับ
ไปมันจะไปไหมล่ะอยากจะไปไหม
แล้วแล้วทางไปที่ทางไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีกที่เป็นพรหมจรรย์เนี่ย
อืม
ทางไปไปยังไงฮะ
ทางไปก็คือเจริญสติสัมปชัญญะอันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นพื้นฐานของที่สิ่งที่เราทำเรามาพูดในรายการก็ดีหรือพี่จะไปพูดที่ไหนก็ดี
ครับ พื้นฐาน ครับ ครับ อืม
ก็คือเขาเรียกว่า encourage อะไรนะทำให้คนอยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์ด้วยวิธีการที่ไม่ยากนักก็คือการเจริญสติสัมปชัญญะ
ครับ อืม ครับ
แวะนิดหนึ่งมีคนเถียงพี่บอกว่าต้องเจริญสมาธิสิเพราะว่าถ้าไม่เจริญสมาธิเนี่ยก็ไปนิพพานไม่ได้สิไม่เถียงไม่เถียงและไม่บอกด้วยนะว่าผิดหรือถูกแต่อยากจะบอกว่าไปอ่านดีๆไปศึกษาให้มันดีๆสมาธิเนี่ยหนึ่งเป็นผลนะพี่แอด
อืม ครับ อืม ครับ
สองในมรรคมีองค์แปดเนี่ยสมาธิเนี่ยสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นอันสุดท้าย
ครับ
เราจะต้องมีอะไรนำหน้าก็คือประเด็นเนี่ยที่ถูกต้องก็คือสัมมาทิฏฐิ
ครับ สัมมาทิฏฐิก่อน
คือความเห็นที่ถูกต้องก็คือตัวที่มันถูกประเด็นนี่แหละจริงๆว่าพุทธศาสนามันจะพูดมุมไหนก็ได้แล้วแต่ทีนี้ทำไมเราถึงผิดประเด็นง่ายเพราะความที่เราไม่ยอมที่จะศึกษา
ครับ อื ม ครับ ครับ
และเราไม่ยอมจะฟังคนอื่นเนี่ย
อืม
เราก็จะฟังจากเอาละเราเกิดมาเป็นคนไทยเป็นพุทธศาสนิกชน
ครับ
เรามีปู่ย่าตาทวดเรามีหลวงโตหลวงตาเรามีพระผู้ใหญ่เรามีพระเกจิอาจารย์เรามีพระอรหันต์อุ้ยเรามีสารพัดจะมีเรามีพระไตรปิฎกที่ครบถ้วน
อืม อืม ครับ
ไอ้สิ่งที่เรามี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 ทั้งหลายเนี่ย เราเลือกมาใช้ไม่ถูกไงจ๊ะ
อืม
มันมีอยู่แต่ว่าเราใช้มันไม่ถูกมันก็เลยผิดประเด็น
ครับ
เหมือนกับว่าพี่แอดมีสตังค์อะ
ครับ
มีเงินแต่ใช้ผิดประเด็นแทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปทำให้มันออกดอกออกผลงอกเงยหรือไปสร้างประโยชน์ทางโลก
อืม ครับ ครับ
ให้มันเพิ่มพูนขึ้นและในเวลาเดียวกันประโยชน์ทางโลกที่เพิ่มพูนขึ้นพี่แอดร่ำรวยขึ้นสามารถที่จะไปแบ่งปันให้คนอื่นเขาไม่ยากแค้นไม่เข็นใจ
อืม ครับ
มันก็เป็นเรื่องถูกต้องใช่ไหมเป็นการมองแบบถูกเนี่ยเขาเรียกสัมมาทิฏฐิคือมองถูกว่าอ้าวเราก็ไอ้แค่ทานข้าวเช้ากลางวันเย็นนี่เราก็แค่ต้องการบ้านที่อยู่อาศัยที่มันพอสมควรนี่
อืมใช่ฮะ อืม
มันถูกประเด็นไหมล่ะชีวิตคนมันแค่นี้หรือแค่ต้องการเงินไว้ส่วนหนึ่งเวลาที่เราเจ็บป่วยเราจะไปหาหมอเราพอจะมีเงินรักษาเพื่อให้ไอ้ร่างกายเนี้ยมันคงอยู่ได้แล้วก็ทำประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมต่อไปได้มันไอ้ที่มันถูกต้องแล้วมันไม่เหนื่อยทีนี้ถ้าเราผิดประเด็นปุ๊บเราก็จะตะกายละทีนี้อกุศลทั้งหลายมันก็จะตามมาความหวงแหนในสิ่งที่เราหามาได้เป็นสมบัติของเรานี่ลูกของเรานี่รถของเรานี่บ้านของเรานี่
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เราก็ไม่อยากจะให้ใครแต่ในความเป็นจริงเนี่ยสมบัติของโลกเนี่ยมันจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนถ่าย
อืม ครับ ครับ
แต่เรามองไม่ออก
ครับ
เช่นในกรณีที่คนมีบ้านถ้าเราบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านคุณนี่ ชกกันเลยนะ
แน่นอนฮะก็โฉนดก็บอกอย่างนั้นชื่อฉันฉันซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหมจ๊ะ ใช่แต่จริงๆ ใช่แต่จริงๆมันเป็นแค่สมมุติในทางโลกที่เราอยู่แค่ไม่ถึงร้อยปี
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็ตายเปลี่ยนมือไปเป็นของใครถ้าเรามีทายาทก็เป็นของลูกลูกของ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 ลูก
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเห็นกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงไหมอย่างนี้ค่ะพระพุทธเจ้าก็เลยมา
อืม
พูดบอกว่านี่ไม่ใช่ประพฤติพรหมจรรย์นะ
ครับ
นี่ไม่ใช่หนทางประเสริฐนะ
อืม
หนทางประเสริฐคือถึงบวชแล้วก็ตามนี่พี่เอาพระสูตรที่พระสารีบุตรท่านเอามาเล่า
ครับ ว่ายังไงครับ
ว่า มีพระที่บวช
ครับ
เข้าไปในบวรพุทธศาสนาในสมัยของท่านเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรแล้วสึก
อืม ครับ
ท่านบอกเนี่ยทำไมถึงสึกรู้ไหมเพราะว่าไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์คือในทางสามอย่าง
อืม มีอะไรบ้างครับ
ก็มีอันที่หนึ่งก็คือการที่อะไรนะพี่แอดรู้นะอันเนี้ยพี่ว่าเป็นคนที่อันที่หนึ่ง
ครับ มีเอ่อสำรวมอินทรีย์
นะ
นะครับมีอินทรีย์ที่สำรวม
สำรวมอินทรีย์คือการสำรวมอินทรีย์เนี่ยถึงเราจะบวชเป็นพระ
ครับ อืม
ก็ตาม
ครับ
ไม่ได้ว่าพระสมัยนี้เดี๋ยวคนจะบอกพี่ตีพระสมัยนี้ไม่เกี่ยว
ครับ อ่า
แต่มันตีนิดนึงก็ได้ของเราเนี่ยบวชตามประเพณี
ครับ
เราไปเข้าใจ
มีบวชหลายอย่างฮะเรามีบวชก่อนเบียด
อ่า อ่า
บวชให้พ่อแม่
ค่ะ
บวชเวลามีความทุกข์มากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
ใช่ อันนี้ผู้หญิงจะเยอะ
ครับ
โกนหัวใส่ชุดขาวเข้าวัดเจ็ดวันเนี่ยพี่เห็นเยอะ
อืม ครับ
นะคะอันเนี้ยผิดประเด็นแน่ๆ
ฮะ
บวชตามประเพณีก็ผิดประเด็นบวชเพื่อให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็ผิดประเด็น
อืม ครับ
มันถูกนิดนึงตรงที่ว่าพ่อแม่ชื่นใจว่าลูกฉันได้บวช
อืม
แต่พ่อแม่คิดว่าฉันได้ขึ้นสวรรค์แน่เพราะลูกฉันบวชแล้วเนี่ยผิดประเด็นแน่นอน
อ๋อความยึดถือแบบนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะมันเป็นการยึดถือแบบตัวเองไม่ได้ทำอะไรอ่ะเพียงแต่มีลูกชายคลอดออกมาแล้วเอาไปบวชแล้วฉันจะได้ขึ้นสวรรค์มันง่ายไปหรือเปล่าล่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะคะแต่จริงๆพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของตัวบุคคลเป็นเรื่องของปัจเจกพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเลยว่าใครจะจูงมือใครขึ้นสวรรค์ได้
ฮะ ครับ อืม
นอกจากส่งเสริมกันพูดกันในเรื่องธรรมะ
ครับ
แล้วสามารถที่จะเห็นตามกันได้และประพฤติปฏิบัติตามกันก็คืออันนี้ก็คือการที่เจริญสติสัมปชัญญะด้วยการคุ้มครองอินทรีย์
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราไม่เจริญสติสัมปชัญญะนี่เราจะคุ้มครองอินทรีย์ไม่ได้
จริงๆเรื่องนี้เรื่องนี้เราเคยพูดแล้วสำรวมอินทรีย์
เราพูดบ่อยมากแหละพี่แอด
แต่ ความหมายอินทรีย์คุณผู้ชมอาจจะถ้าถ้าถ้าไม่ชมมาก่อนอาจจะงงไอ้คืออะไรกันแน่
เอาอย่าไปฟังคำว่าอินทรีย์เลยมันยากแต่ว่าอย่าไปทิ้งท่านนะเพราะมันเป็นคำของพระพุทธองค์นะเป็นคำบาลีด้วยอินทรียะเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ครับ
มันคือการเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนในขณะหนึ่งขณะหนึ่ง
ครับ
ทีนี้คุ้มครองทวารทวารก็คือประตู
ครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ที่มันตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ว่าตอนขณะนั้นส่วนไหนเป็นใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะเพราะมันเป็นส่วนที่ต่อกับโลก
ครับ
ตอนที่มันมาเข้าทวารตาเนี่ยก็คือประตูตาเนี่ยถ้าเราคุ้มครองดีๆโดยการเจริญสติสัมปชัญญะ
อืม ครับ ครับ
ก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีศีลนะ อ่าอันนี้พี่ก็เป็นคนที่พูดเยอะมากนะเรื่องนี้ไม่ใช่ศีลห้าข้อนะมีศีลด้วยการที่เราไม่พูดซะเพราะเราเห็นทางตาอืมไม่ชอบใจเออดูไม่ค่อยจะถูกงดซะไม่พูดก็ไม่ได้ทำผิดศีลตรงไหน
อืม ครับ ครับ อืม อืม นี่คือสำรวมแล้ว
สำรวมแล้ว
ถ้าไม่สำรวมอาจจะพูดอะไรออกไปโดย
ฉันไม่ชอบหน้าอีตาคนนี้เลยอ่ะหน้าตาไม่เห็นจะถูกชะตาฉันเลยทั้งๆที่เขาไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย
อ่า ครับ ครับ
เราเนี่ยแหละเป็นคนที่ตาไม่ดีเอง
อืม
มองแล้วไม่ชอบเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่สำรวม
ครับ ครับ
และก็แน่นอนการต่อกับโลกภายนอกเนี่ยมันต่อมาจากทวารหกทวารใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
พี่แอ๊ก็แค่เจริญสติสัมปชัญญะนั่งนี่รู้ตัวอยู่อ้าวไอ้ที่นี่นุ่มสบายใจนี่ปล่อยแล้วนะเข้าแล้วนะ
อืม ครับ อืม
เรานึกว่ามันเป็นกุศลเพราะเราได้นั่งที่นุ่มๆสบายแต่ในเวลาเดียวกันน่ะมันเป็นเหรียญสองหน้าถ้าสบายแล้วติดใจมันเราก็เพลิน
อ๋อ
อินทรีย์นี้ทวารนี้ไม่ได้ถูกคุ้มครอง
ก็ไม่สำรวม
ก็ไม่สำรวมก็เท่ากับ
ครับ
เขาเรียกวอยไป
อืม <laughs> ครับ
โมฆะไปไม่ได้เป็นการสำรวมมันไว้
ครับ
นั่งให้มันรู้ว่าโอ้มันนิ่มอยู่ไม่นานเพราะเรานั่งไม่นานเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนไปนั่งที่อื่นที่มันไม่นิ่ม
ครับ อ่า หรือว่าเห็นตัวเองที่เอ้ยเริ่มชอบความนิ่ม
นี่ก็เห็นนี่ก็เป็นการเจริญสติสัมปชัญญะและเป็นทวารตรงไหน
อันนี้ก็คือเจริญสติแบบหนึ่ง ครับ
ทวารใจ
อื
เออเป็นอินทรีย์ที่ใจ
ม ครับ
ก็คือมนินทรีย์อย่างนี้
ครับ การที่เราเห็นอะไรได้ยินอะไรดมกลิ่นอะไรแล้วติดใจ
ค่ะ
การรู้ว่าเนี่ยติดใจอยู่นะ
จ้ะ
ก็มีสติแล้ว
ค่ะใช่
แต่ถ้าไม่รู้พอติดใจก็จะอยากได้ทำอะไรต่อไปไปทำเพื่อให้ได้มาแบบนี้คือไม่สำรวม
ตรงนี้พี่อยากจะแวะ
ใช่ไหม ครับ
ครึ่งหนึ่งของที่พี่แอดพูดเนี่ยมีคนถามพี่และพี่อยากจะแวะเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องสงสัยถามมาบ่อยมาก
ครับ ว่าอะไรฮะ
ก็มันติดใจไปแล้วว่าทำไงอ่ะหรือหรือไม่ก็
เออ
เวลาทำทานแล้วมันแอบหวังนิดๆน่ะใช้คำว่าอ่ะสมัยนี้เด็กเขาไม่พูด
ครับ อืม อ่าแอบหวังอ่า
เออเขาอ้าเขาบอกติดใจอ่ะนะอ่ะพออ่างไม่เอกสระอะ
<laughs> ครับ นี่แสดงว่าเป็นเด็กถามมานะวัยรุ่น
เป็นเด็กคือส่วนมากจะเป็นเด็กพี่นี่แปลกนะพูดแล้วผู้ใหญ่ไม่ฟังแต่เด็กฟัง
อะไร ครับ <laughs>
มันติดใจอ่ะพี่ไก่อ่ะพี่ไก่ทำไง
ครับ
จำไว้เลยนะคะว่าติดใจไปแต่รู้ว่าติดใจ
ครับ
พี่ไม่ห้ามไม่ไม่ให้อุ้ยอย่าไปคิดนะว่าจริงๆฉันจะได้รับผลอุ้ยเครียดอันนั้นอกุศลมันจะเกิด
อื มฮะ
ในเมื่อจิตเราไหวจิตเราอยากได้ประโยชน์จากการที่เราทำปล่อยมันก็ให้มันเกิดแต่เห็นมันเท่านั้นเอง
ครับ อืม อืม
แค่แงะมองมันอันนี้พี่พูดภาษาพี่บ่อยมากแงะมองมันว่าอ่ะอีตัวโลภมาแล้วนี่
ครับ อืม
อ่ะอีตัวหวังมาแล้วนี่อ่ะอีตัวอยากถูกลอตเตอรี่มันโผล่มาแต่เราทำเหตุหรือเปล่าล่ะเราทำทานเราทำเหตุใช่ไหมเหตุเราสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ถูกเองอ่ะลอตเตอรี่อ่ะแต่ถ้าเหตุเราไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ไม่มีวันที่จะถูกให้ซื้อจนตลอดตายไปชาตินี้มันก็ไม่มีวันจะถูกอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม ครับ ครับ อ่าข้อหนึ่งนะฮะสำรวมอินทรีย์มีอินทรีย์คุ้มครองอยู่
ค่ะ ค่ะ จะ
ข้อสองนะครับ
การประมาณในโภชนะ
ครับ
ภาษาก็อีกเหมือนกันประมาณในโภชนะก็คือ
อืม การกินเท่านั้นหรือ
กินเท่านั้นหรือไม่ใช่นะคะแต่เวลาท่านสอนเนี่ยท่านก็สอนเพื่อให้คือจริงๆแล้วอย่าลืมว่าภิกษุเนี่ยท่านนั่งฟังอยู่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
จิตท่านถูกฝึกมาแล้วนะแล้วก็ได้ยินได้ฟังคำสอนมาเยอะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแค่หัวข้อนะคะคนอื่นจะไม่อธิบายอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่พี่อธิบายอย่างนี้ว่าการเจริญอยู่ในการที่สำรวมในโภชนะโภชนะทั้งหลายเนี่ยคือการรู้จักที่เราจะพอกับการที่มันเพียงพอกับการจะให้ชีวิตอยู่ได้
อืม ครับ อืม กับทุกๆอย่างใช่ไหม
ในทุกๆอย่างก็คือปัจจัยสี่ทั้งหลายนะคะบ้านก็ไม่จำเป็นนี่ทำไมจะต้องมีใหญ่โตมโหระทึกให้มันเป็นภาระที่เราต้องมาหาคนดูแลเพราะเราดูแลไม่ไหว
ครับ ครับ อืม ใช่ฮะ ครับ
รถก็ทำไมจะต้องเป็นหนี้ล่ะซื้อทีหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านเพื่อที่จะให้คนมองว่าเราดีก็เอาแค่มันเป็นพาหนะ
อืม ครับ พาหนะ
ในการเดินทาง
ไม่ใช่ภาระ
จ้ะไม่ใช่ภาระ
ครับ อืม
นะร้ายนะเราเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ฮะ
หรือว่าการที่เรามีเพชรพลอยใส่อย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นภาระถ้ามองให้มันจริงนะฉันจะเก็บไว้ไหนเนี่ย
อืม
ฉันซื้อเซฟแล้วเอาเดี๋ยวนี้เขาระเบิดเซฟง่ายๆเลย
อืม เอ่อยกไปทั้งเซฟก็มี
ใช่จ้ะเอาฉันจะไปเอาไปไว้ที่โรงที่ธนาคาร
ครับ อืม อืม
อ้าวไม่ใช่โรงจำนำนะธนาคารอ้าวธนาคารเข้าไป
<laughs> แล้วเวลาจะใส่
จะใส่ก็ต้องไปเอาแล้วจากที่หยิบจากตู้เซฟจากธนาคารเดินเข้าไปที่รถ
อืม เออ ฮะ เออ
คนก็อาจจะปล้นได้ในช่วงนั้นเนี่ยพี่จะให้มองให้เห็นมุมว่ามันมีแล้วมันเป็นทุกข์
โอ้โหใช่ฮะ ครับ
แต่เวลาที่มันไม่มีเนี่ยมันไม่ทุกข์คนก็บอกอ้าพี่สุดโต่งงั้นถอดสิเนี่ยถอดออกไปถอดให้หมด
อืม อืมก็มีอยู่เห็นใส่อยู่นี่ครับพี่ไก่ครับงั้นขอ
ก็ใส่อยู่ โปรดโปรดสังเกต
ว่าอะไรฮะ
ว่าใส่ไม่ใหญ่นะ
อ๋อฮะ
ใส่พอให้ท่านผู้ชมไม่เบื่อหน้าพี่ว่าอย่างน้อยมันยังมันแก่แล้วมันก็ยังมีอะไรสวยๆให้คนเขาดูหน่อยนึงอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ อืม ฮะ แล้วนี่เป็นของเดิมที่มี
คือ ของเดิมที่มีอยู่ก่อนที่มานั่งพูดนี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้สรรหามาใหม่
ครับ ครับ
เพราะว่าการสรรหามาใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่พี่พูดเนี่ยโอ้ยมานั่งรักษามันมานั่งนี่พูดเรื่องสิ่งของนะ
อืม ฮะ ครับ
ไม่พูดเรื่องคนนะลูกล่ะ
อืม
พนักงานล่ะ
อู้สัตว์เลี้ยง
หมาล่ะสัตว์เลี้ยงล่ะใครที่เราดูแลทั้งหลายโอ้ยนั่งมองหน้าสุนัขทุกวันเธอจะอยู่กี่ปีเนี่ยเธอตายไปวันนั้นฉันจะร้องไห้กี่โอกเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
เกิดขึ้นกับพี่ไม่ใช่ว่าไม่เกิดมันก็แค่ว่าเป็นสิ่งที่ตระหนักรู้ว่า
ครับ ครับ
เราไม่มีสัมมาทิฏฐิถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเราจะมี
ครับ
ที่พี่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยรถใหญ่รถแพงๆบ้านใหญ่ๆเพชรใหญ่ๆจะเป็น
อืม
cubic อะไร feet ฟุตอะไรก็ว่าไปเนี่ยมีไปแต่ว่ามีแล้วเรารู้นะ
ฮะ ครับ
ว่ามันหายแล้วเสียใจนะ
อื
มีแล้วรู้นะว่าลูกเราตายแล้วเราเสียใจนะ
ม พร้อมจะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น
ใช่ไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันแต่งงานใหม่ๆฉันต้องมีลูกให้ได้สามคนเพราะมันเป็นสิ่งที่ให้ความสุขกับฉันรู้นะว่ามีลูกแล้วลูกตายจากเราก่อนนี้เราตายนะเราแย่นะอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
ก็คือการใช้ชีวิตให้มันถูกต้อง
ครับซึ่งซึ่งการจะพอเพียงในสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการฝึกเจริญสติเหมือนกัน
คุ้มครองทวารด้วยการเจริญสติประมาณในโภชนะที่เมื่อกี้พูดไปและอันสุดท้ายก็คือเพียรเจริญมันเข้าไปสิ
ครับ ครับ อ๋อ
เจริญสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลยงานเยอะขอนอนก่อนได้ไหมไม่สวดมนต์ไม่เดินจงกรมก็ได้มั้ง
ครับ อืม อืม
พระพุทธเจ้าคงไม่ได้ว่าเราหรอกมั้ง
ครับ
ท่านไม่ว่าหรอกไม่มีใครว่าเราเนี่ยนะว่าตัวเองอยู่ตอนที่เราไม่ทำนั่นแหละเพราะเราเป็นคนมีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะพอไม่ทำใช่ว่าจะสบายใจนะล้มตัวนอนลงไปบนหมอน
อืม
โอ๊ยตายแล้วฉันไม่ได้สวดมนต์ลุกขึ้นมา
อืม
ลุกขึ้นมาสวดมนต์ลุกขึ้นมาเดินจงกรมเนี่ยเขาเรียกสร้างปัญหาให้ตัวเอง
ฮะ ครับจริงๆ
ก็ทำซะให้มันเป็นประโยชน์
ความความเพียรอันสุดท้ายนี่ก็คือเพียรเจริญสติ
ใช่จ้ะ
ไว้เรื่อยๆ
ไว้เรื่อยๆคือพระสูตรเนี่ยท่านสอนพระภิกษุที่
มีโอกาสนึกขึ้นมาได้เจริญสติ ครับ
ลาสิกขาบทไปคือไม่ทำสิ่งเหล่านี้แต่พี่เอามาบอกมาสอนท่านผู้ชมก็คือให้ทำสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ
มันจะได้เช็คตัวเองได้ว่าฉันอยู่ในทาง ประพฤติพรหมจรรย์หรือเปล่า
ที่ถูกประเด็น
ถูกประเด็นถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ยังวิ่งทำบุญตอนเช้าใส่บาตรแล้วไม่ได้ใส่กุ้มใจ
ครับ อืม อ่าวันนี้ไม่มีพระเลยมีแต่เณรมีแต่พระเล็กๆอะไรก็คิดไปสารพัดใช่ไหม
เออ กลุ่มใจ หรือวันนี้ สามปีแล้วที่ฉันอยู่ตรงนี้มาพระหน้าเดิมสิบองค์นี่เดินไปเดินมาเนี่ยกลุ่มใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ จริงๆเรื่องใส่บาตรนี่ก็ให้กลุ้มใจมีเรื่องให้กลุ้มใจเย้อะ
กลุ่มทุกเชากลุ่มและได้ยิน
อยากใส่ ยี่สิบเอ็ดองค์สมมุติแต่พระมาเออต้อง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 เรียกเป็นรูปพระอาจจะมาไม่ถึง
อืม องค์รูปได้นะเรียกอะไรก็ช่าง
อาจจะมาสักสิบกว่าอุ้ยเราไม่สบายใจละใส่ไม่ครบอะไร
โอ้ไม่ บุญเราไม่ถึงแน่ๆเลยฉันอายุยี่สิบฉันจะต้องทำยี่สิบเอ็ดองค์ต้องเกินอายุหนึ่งนะ
เออ อ่า ใช่ฮะ
แต่ว่ามาแค่สิบเนี่ยอุ้ยสิบเลขไม่ดีด้วยเป็นเลขที่เขาเอาไว้สวดศพหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า อ่า อะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งไม่มีด้วยนะ
ครับ
ในพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นค่ะเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วเออฉันไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย
อืม ครับ
ฉันกำลังเดินอยู่ในทางที่แบบเข้าใจอะไรผิดผิดประเด็นอยู่นะเนี่ยอย่างนี้ค่ะถ้าเราเช็คตัวเองแล้วเรารู้ว่าเราอยู่ในประเด็นเวลาเราทำอะไรมันก็จะสำเร็จผลใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ว่าผลนั้นเราจะไม่ได้หวังก็ตาม
สมมุติว่าการที่เราอยู่ในทางที่ถูกประเด็นแบบนี้จะทำอะไรต่างๆก็จะไปในทางที่ถูกประเด็นหมดไหมครับทำบุญทำทานก็เป็น อยากช่วยเหลือคนก็จะไปทางนั้นหรือบาง
ใช่ รักษาศีลก็เป็น
รักษาศีลก็จะไปในทางที่ถูกต้อง
ใช่ สมาธิก็จะเจริญถูกด้วย
ครับ
การเจริญสติสัมปชัญญะแล้วจะเห็นว่าสมาธิเป็นเพียงผลของการเจริญสติสัมปชัญญะ
ครับ
พอผลนี้เราได้มาแล้วเราถึงจะเอาจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยไปเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง
ครับ
แล้วพอเห็นจริงๆเกิดปัญญา เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งก็พูดภาษาพระไปนิดนึง
อืม
ก็จะเท่ากับเราได้เป็นพระโสดาบันนี่พูดง่ายมันไม่ใช่ทำง่ายพูดง่าย
ครับ อืม ฮะ
อันเนี้ยตรงทางละ
ครับ
ตรงประเด็นแน่นอนแต่ที่เราพูดเนี่ยท่านอาจจะทำได้ไม่ได้ไม่ใช่สาระที่พี่อยากนำเสนอ
อืม ครับ
ทำได้หรือไม่ได้แต่ให้เรารู้คล้ายๆกับตั้งธงไว้ว่านี่คือตำรา
อืม
ตั้งธงไว้ว่านี่คือประเด็นแต่เราจะทำได้หรือไม่ได้หรือเราไม่อยากทำเรารู้นะว่าเราทำไม่ได้เรารู้นะว่าเราไม่อยากทำก็เท่านั้นไม่เห็นจะยากชีวิต
ครับ ครับ อืม
อย่างนี้
งั้นสรุปประเด็นให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกสักครั้งดีไหมครับในทางประพฤติพรหมจรรย์หรือทางที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดไม่กลับมาเกิดอีก
ในพระสูตรเนี่ยนะคะก็คือว่าเริ่มต้นจากการคุ้มครองทวารใช่ไหมคะอินทรีย์ต่างๆแต่พี่จะบอกว่าเจริญสติสัมปชัญญะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นที่มาของการคุ้มครองทวารได้
ครับ
เมื่อคุ้มครองได้ศีลเราก็จะดีคำว่าศีลดีไม่ใช่ศีลห้าข้อนะคะ
ครับ
อันนี้ถูกประเด็นเพราะเราไม่อยากจะให้มันรกรุงรังมีเรื่องไม่สบายใจเพราะเราทำอะไรผิดศีล
อืม ครับ
รู้จักที่จะมีชีวิตอยู่มีการรู้จักประมาณในการใช้ชีวิตให้มันพอดีไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยอยู่พอได้ไม่ต้องถึงกับแบบเบียดเบียนตัวเองเกินไป
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือเพียรทำสิ่งที่พูดวันนี้เพียรทำฝึกไปแม้มันจะฟังแล้วยากหน่อยก็
อืม อืม
ฉันก็ตั้งใจจะทำนะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างไม่ได้ว่ากันเพราะพี่ไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิพี่เพียงแต่เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมาบอกท่านผู้ชมท่านอยากจะทำก็ทำแล้วไม่ต้องเขียนมาถามนะ
ครับ อืม อืม
บางวันไม่ได้ทำถูกหรือเปล่าคะพี่ไก่ถ้าเรารู้สึกผิดไม่ต้องมาถามนะจะรู้สึกผิดหรือจะรู้สึกถูกไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับว่ารู้สึกแล้วรู้ไหมว่ารู้สึก
ครับ อืม แต่ถ้าอยากจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าตอนอื่นๆของเจียดเวลาหาสุขก็เชิญนะครับมีเว็บไซต์ครับดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เจียดเวลาหาสุข ดอท คอม พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ลองหาใน Google นะครับใน Search Engine แล้วก็จะเจอหรือว่าจะแอด ใน Facebook ของพี่ไก่ก็ได้นะครับเจษสุภาโพธิพิมพานนท์
อืม
ก็มีเช่นเดียวกันครับแล้วถ้าใกล้สามารถจะมาเรียนรู้มาฝึกฝนและปฏิบัติธรรมได้ก็ที่ Benz Thonglor จัดในวันอาทิตย์นะครับหนึ่งเดือนจะมีสองสัปดาห์จะเป็นอาทิตย์ที่เท่าไหร่ของเดือนโทรศัพท์มาสอบถามสำรองที่นั่ง
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ครับมีอาหารเครื่องดื่มเลี้ยงด้วยทั้งหมดนี้ไม่เก็บสตางค์แต่อย่างใด
ค่ะ
ครับก็ขอเชิญครับและถ้าชอบรายการก็ติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับกับเจียดเวลาหาสุขครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว คุณเจษฎาโพธิพิมพานนท์และผมชัยวัฒน์อนุกูลชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ